สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงถือโอกาส มาอัปเดตปลาในกระชังของป้าแมงนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมค่ะ ปลาในกระชังของป้าแมงตอนนี้ก็มีอายุครบ3เดือนนะคะ3เดือนแล้ว ก็ประมาณนี้ค่ะป้าแมงก็ เปลี่ยนอาหารนะคะ เปลี่ยนอาหารมาให้โปรตีน ในปริมาณปกติแล้วก็พอเหมาะกับเขานะคะ ไม่ได้เร่งอะไรมากมายนะคะ ป้าก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ให้อาหารเขาตามปกตินะคะ ให้อาหารป้าแมงไม่ได้ให้เขา3เวลานะคะ แต่ป้าแมงให้เขาเพียงพอนะคะ วันละ2ครั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ แต่ให้ปริมาณที่พอแน่นอนนะคะ แต่ไม่ได้เร่งอะไรนะคะ ไม่มี อะไรพิเศษที่จะมาเร่งเขาเพื่อที่จะนำออกจำหน่ายหรือขายนะคะป้าแมงก็เลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็3เดือนนะคะ3เดือนผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กระชังสุดท้ายนั้นเป็นปลาหมอนะคะ ที่เป็นกระชังที่ปลาจระเม็ดยักษ์เข้าไปนะคะ กัดกระชังขาดเข้าไปนั่นแหละค่ะ อันนั้นสุดท้ายแล้วแบบนี้ก็เป็นปลานิลนะคะ ปลานิลทั้งหมดเลยนะคะ3กระชังที่เหลือเนี่ยนะคะ นูน ตอนนี้ระดับน้ำนะคะ ทุกคนระดับน้ำใน สระบ่อเลี้ยงปลาของป้าแมงนะคะ ก็ ปริมาณเยอะนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกติดต่อกัน2วันนะคะ แล้วก็ตกหนักมากนะคะ น้ำก็ค่อนข้างเยอะค่ะ เห็นไหมคะ น้ำก็สูงขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ป้าก็เลี้ยงในกระชังนะคะ ในบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมตรงนู้นนะคะ เป็น <laughs> นอกกระชังที่มีแต่ปลายักษ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลานิล ปลาจระเม็ดนะคะ แล้วก็ปลาบึกค่ะ นี่ก็เป็นปลาอย่างตัวยังเพิ่งจะได้3เดือนนะคะ ความจริงก็จับขายได้แล้วนะคะ จับออกจำหน่ายได้แล้ว แต่ป้าไม่ทำนะคะ ป้ายังไม่จับค่ะ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ ก็บรรยากาศ น่าจะเป็นปลาใหญ่มาฮุบอาหารข้าง นี่ใช่เลย ปลาใหญ่มาฮุบอาหารข้างกระชังของปลาหมออีกแล้วค่ะท่านผู้ชม น่าจะเป็นจระเม็ดนะคะ ตรงเนี้ย เห็นไหมเห็นโอ้ ดูลูกปลาสลิดนะคะ ฝูงลูกปลาสลิดอยู่ข้างๆรอบๆรอบๆกระชังด้านนอกนะคะจะเยอะมากเลยนะคะตรงเรืออีกด้วย นะคะ เรือก็เจตนาเอาไว้อย่างนี้ค่ะ จมน้ำไว้โอ้ดูลูกฝูงลูกปลาสลิดค่ะท่านผู้ชมเห็นไหม เขามากินอาหาร ที่ ป้าแมงยังผสม อาหารเม็ดเล็กเม็ดกลางนะคะกับเม็ดใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็เม็ดที่เขาลอดตะข่ายได้เขาก็ลอดออกมานะคะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มา ให้อาหารปลาแล้วก็ถือโอกาสอัปเดตนะคะ ปลาในกระชังที่ป้าแมงเลี้ยงไว้นะคะอัปเดต3 เดือนนะคะ อายุของน้องปลาค่ะ ก็โอเคนะคะคลิปนี้ก็ป้าแมงขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแมง ที่จะนำเสนอคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ